สวัสดีครับ อยู่ผมเซลแบ็คออโต้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Honda City หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo นะครับผมเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo หน้าโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วครับ รถได้ไปปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เราดูออปชันด้านหน้าก่อนเลย ออปชันด้านหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆเลย ไฟ timing light มีมาให้แล้ว ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวนะครับผม เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุดนะครับผมสวยๆเลย ด้านข้างล้อแม็กได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะครับผม ล้อเดิมโรงงานเลย และก็ยางปีใหม่ๆเรียบร้อยครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับผม มือจบ <laughs> มือจับได้เป็นมือจับโครเมียมนะครับผม กันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับผม ด้านท้ายเรามาด้านท้ายกันครับผม ด้านท้ายได้ไปเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี รมดำนะครับ มันจะเข้มๆเนาะ รมดำ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดนะครับผม ไฟทับทิมมีมาให้แล้วด้านล่าง สวยๆทั้งสองฝั่งเลย เรามาดูฝั่งของคนขับกันบ้าง คนขับได้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับผม สวยเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับผม ควบคุมวิทยุรับสายวางสายนะครับผม หน้าจอทัชสกรีนโรงงานนะครับผม แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ครับ ภายในได้เป็นสีดำตัดกับสีเบจนะครับ สวยๆเลย เบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม เบาะหนังสีดำสวยๆเลย ไม่ยับไม่ย่นนะครับ แน่นๆกันเลย เจ้า Honda City ที่ หนึ่งจุดศูนย์ SV Turbo นะครับผม ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนครับผม อยู่กับผมเซอร์แบ็คออโต้ครับ